อากาศไม่หนาวนะอากาศธรรมดา อากาศอะธรรมดานะ
ถ้าคนน้อยๆเขาตัด
แสดงว่าเขาเปิดเปิดเปิด
ถึงสี่ทุ่ม
เปิดตอนกลางคืนมีร้านอาหารตอนกลางคืนด้วยนะ ก็เลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ ก็เลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ
มันเป็นไอ้นี่ครับพี่มันมันมันเป็นสโลแกนเขานะลำปางลำปางหนาวมากอ่ะ
โอเคคลิปนี้ไปก่อนนะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ นี่นี่ไงกลางคืนก็มีร้านเช้าเช้าวันเสาร์นะคะทานข้าวกันค่ะ ก็เลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ มันเป็นจุดๆ เขาเลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ ทานข้าวเช้าที่โรงแรมจ้า น้ำพริกอ่องนะคะ กินน้ำพริกอ่อง ทักทายยามเช้านะคะสวัสดี น้ำพริกอ่อง เค็มๆนะ ทานข้าวเช้าที่โรงแรมจ้า น้ำพริกอ่องนะคะ กินน้ำพริกอ่อง ทักทายยามเช้านะคะสวัสดี คนเยอะเขาเลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ เขาเลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ อากาศไม่หนาวนะอากาศธรรมดา อากาศอะธรรมดานะอืมฟักทองผัดไข่อร่อยนะเนาะ
อืมเออ
คนไม่ได้กินเนาะ
อืม
อืมฟักทองผัดไข่อร่อยนะเนาะ
อืมเออ
คนไม่ได้กินเนาะ
อืม
อืมฟักทองผัดไข่อร่อยนะเนาะ
อืมเออ
คนไม่ได้กินเนาะ
อืม
อากาศไม่หนาวนะอากาศธรรมดา อากาศอะธรรมดานะ
ลำปางหนาวมาก
น้ำตามาแล้ว
มันเป็นมันมัน มันมันเราเย็นป่ะ เช้าสันติไปเย็นวันนี้ว่าแหละ
บ้านเราอยู่บนเขาอ่ะ
อืม
มันก็จะเย็น แต่ตรงนี้เราไม่รู้ แต่ฟักทองผัดไข่อร่อยนะเนาะ
อืมเออ
คนไม่ได้กินเนาะ
อืม
มันเป็นจุดๆ อากาศไม่หนาวนะอากาศแบบธรรมดา อากาศอะธรรมดานะ นี่นี่ไงกลางคืนก็มีร้าน อากาศไม่หนาวนะอากาศแบบธรรมดา อากาศอะธรรมดานะ น้ำพริก เค็มๆนะ อืมฟักทองผัดไข่อร่อยนะนะ
อืมเออ
เขาไม่ได้กินนะ นี่นี่ไงกลางคืนก็มีร้าน
ลำปางหนาวมาก
น้ำเปล่ามาแล้ว
มันเป็นมันมัน มันมัน
มันเป็นจุดๆ นะ เนี่ย ที่ร้านกลางคืนก็มานั่งกินได้นะนะ
ก็ที่เขาอยู่ในห้องนั่นแหละ
แกงหอมอ่ะ
ลำปางหนาวมาก
น้ำเปล่ามาแล้ว
มันเป็นมันมัน มันมัน
ทองผัดไข่
มันเป็นไอ้นี่ครับพี่มันมันมันเป็นสโลแกนเขานะลำปางลำปางหนาวมากอะ
โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะ ขอ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ก็เลยคนมาพักเยอะเขาก็เลยมาจัดข้างนอกนะ ถ้าคนไม่เยอะเขาก็จะจัดข้างในนะ